สวัสดีเจ้าแม่มสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันหยุดชดเชยวันวิสาขบูชาปรับตัวลงแรงตามทองคำตลาดโลกเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบสามจุดศูนย์สองสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอร์ตปรับตัวลงแรงจากแรงขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยภายหลังการประชุมเพื่อเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีนที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์แม้ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้แถลงรายละเอียดเนื้อหาการพูดคุยและยังไม่มีสัญญาณชัดเจนถึงความคืบหน้าในการลดภาษีขณะที่ตลาดนะคะจับตารายละเอียดของการเจรจาที่สหรัฐจะเปิดเผยในวันนี้โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอร์ตเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหกศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดสี่สองสี่ จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออก หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ตันนอกจากนี้นะคะทองคำได้รับแรงกดดันจากความเห็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดหลายท่านที่ออกมาย้ำจุดยืนว่าเฟดไม่ควรรีบตัดสินใจลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมในตอนนี้เพราะยังไม่แน่ชัดว่านโยบายภาษีนำเข้าของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะส่งผลให้เกิดเงินเฟ้อแบบชั่วคราวหรือเป็นภาระที่ยืดเยื้อสำหรับวันนี้นะคะไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสองร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ สามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ สามพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ และ สามพันสองร้อยสิบสอง ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพันสามร้อยหก ดอลลาร์ สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด และ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด เจ็ด ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ เจ็ด ปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท
แม่สิงห์ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะแม่สินก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ